ไอ้เทพที่เสียสั่งให้ผมไปฆ่ามันตายแล้วครับ
กินอะไรเน่าๆอ่ะตายแล้วดูดิหน้าเละเลย เบากับข้าวสารหน่อยวะ ฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ฝากเบอร์สองด้วยนะ โอ้ยโยงควาย เอามาอีกโหลนึงเลยเดี๋ยวไม่พอแจก
ในปากคุณมีตัวอะไรคะ
ลิ้นไก่ครับลิ้นกูนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงนกหรือเปล่า
เลี้ยงไก่ค่ะมีเจ้าอาวาสอยู่องค์เดียวเองเหรอคะ
เคยมีพระมาอยู่ได้แค่วันเดียวก็ต้องไปแล้ว
ผีดุเหรอคะ
รำคาญไอ้นี่
รำคาญทำไม
ผมไม่รู้เรื่อง
อ๋อบ้า
ไอ้เล็กกด
ตาเอ๋